ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
บันพระพุทธศาสนากับสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันมาโดยตลอดทุกยุคทุกสมัย ในสมัยรัตนโกสินทร์ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชปฐมกษัตริย์แห่งพระราชวงศ์จักรีนะครับก็มีพระราชศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนา ต่างๆมากมายในการ ปฐมกษัตริย์ของพระองค์นั้นถือว่าเป็นต้นแบบแห่งพระมหากษัตริย์ทุกๆรัชกาลสืบมาจวบจนถึงปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันทรงสืบสานรักษาและต่อยอดนะครับในสิ่งที่พระบรมราชชนกในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับได้ทรงบำเพ็ญโดยเฉพาะพระราชพิธีสมมงคลที่เคยจัดขึ้นมาแล้วในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ
ครับ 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 เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั่นเองครับ
ขอแสดงกัลยาณธรรม ต่อท่านพระเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญพร นายชูศักดิ์ ศิรินิล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมพระผู้บริหารผู้แทนองค์กรภาคีเครือข่าย และสื่อมวลชนทุกท่าน ในนามวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร และคณะสงฆ์ หนเหนือ ขออนุโมทนาสาธุการต่อรัฐบาลและภาคีเครือข่าย ที่มีกุศลเจตนาสมานฉันท์ สามัคคีร่วมกันจัดงานกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส พระราชพิธี สมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริราชเจ้าแห่งพระบรมวงศ์จักรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเฉลิมพระเกียรติและเปิดโอกาส ให้พระสงฆ์นิกร ทั่วราชอาณาจักร ได้ร่วมแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี ความสามัคคีร่วมใจกันจัดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นพระอารามสำคัญแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ นับเป็นพระอารามประจำรัชกาลที่หนึ่ง ด้วยพระราชศรัทธา ตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติแล้ว ทรงมีพระราชทาปฏิสังขรณ์ วัดโพธาราม และทรงสร้างวัดโพธารามใหม่ ในที่เดิม เมื่อราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบสอง ใช้เวลาก่อสร้างนาน กว่าเจ็ดปี และทรงพระราชทานนามวัดโพธารามใหม่ว่า วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาวาส ต่อมาในรัชสมัยรัชกาลที่สี่ ทรงเปลี่ยนสร้อยนามวัดเสียใหม่ว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พระราชกรณียกิจที่สำคัญอย่างยิ่งหนึ่งอย่างหนึ่งของรัชกาลที่หนึ่ง เกี่ยวกับการสร้างและสถาปนาพระอาราม วัดพระเชตุพนแห่งนี้ขึ้นคือโปรดให้ อัญเชิญพระพุทธรูปสมัยต่างๆ ซึ่งมีหลายปางจำนวนมากกว่า พันองค์ จากวัดร้างในหัวเมืองทางภาคเหนือ เช่นสุโขทัยพิษณุโลก ทางภาคภาคกลางเช่นอู่ทองสุพรรณบุรีลพบุรีเป็นต้น และพระพุทธรูปเหล่านี้ ที่สมบูรณ์ก็มีที่ชำรุดบางส่วนก็มี แล้วให้ช่างต่อเติมเสริมแต่ง ซ่อมให้สมบูรณ์ประดิษฐานไว้ณระเบียงพระอุโบสถทั้งชั้นนอกและชั้นใน ในวิหารทิศทั้งสี่แห่ง วิหารคดและระเบียงพระมหาเจดีย์เป็นต้น ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ทรงเห็นว่าวัดพระเชตุพนอยู่ในสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมลง เป็นอันมากจึงโปรดให้บูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ พร้อมทั้งสร้างปูชนียวัตถุ และปูชนียสถานเพิ่มเติมขึ้น และขยายอาคารบางหลังให้ใหญ่ขึ้น เพราะทรงมีพระประสงค์ที่จะทำนุบำรุงพระอารามแห่งนี้ให้รุ่งเรือง สุดยอดเสมือนหนึ่งกรุงศรีอยุธยาที่รุ่งเรืองด้วยวัดวาอารามที่สวยงามสง่าจำนวนมากประดับพระ พระนครมาแล้ว นายช่างทุกประเภทจึงทำงานด้านศิลปกรรม ของพระอารามแห่งนี้ อย่างสุดฝีมือ ยังผลให้มีงานศิลปะเอก หลายอย่างเกิดขึ้นในรัชสมัย ของพระองค์เช่นประตูพระอุโบสถประจักษ์ประดับมุก ซึ่งเป็นงานละเอียดวิจิตรบรรจงประเภทหนึ่ง พระกรณียกิจที่สำคัญยิ่งของรัชกาลที่สาม ที่สืบผลมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือศิลาจารึกตำราวิทยาการทุกสาขาวิชา ปรากฏอยู่ทั่วเขตพุทธาวาสของพระรามวัดพระเชตุพนแห่งนี้ เพราะพระมหากรุณาธิคุณที่พึงประสงค์ ที่จะให้วัด พระเชตุพนแห่งนี้เป็น แหล่ง ศึกษาเล่าเรียนของประชาชนทุกระดับชั้นวัย ให้ให้เสมือนเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยก็ว่าได้ การบูรณะปฏิสังขรณ์พระอารามแห่งนี้ในรัชสมัยรัชกาลที่สาม ใช้เวลาต่อเนื่องนานถึงสิบหกปีจึงเสร็จเรียบร้อย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณและพระราชศรัทธาต่อพระวรพุทธศาสนาคณะสงฆ์และพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าจนถึงปัจจุบัน การนี้วัดพระเชตุพน วิมลมังคลารามได้ร่วมกับคณะสงฆ์หนเหนือสำนักงาน สำนักสำนัก นายกรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครและภาคีเครือข่าย จึงร่วมกันจัดพิธีสืบ พระชะตาหลวงเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและถวายพระพรชัยมงคลแด่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารแห่งนี้ ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกิจกรรม หลากหลาย อาทิ วันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดพิธีสืบพระชะตาหลวง ถวายพระพรชัยมงคล โดยเริ่มขบวน แห่ไม้ค้ำ แห่ไม้ค้ำโพหลวง และเครื่องสักการะจากสนามหลวง ไปยังพระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม และประกอบพิธีสืบพระชะตาหลวง พร้อมจัดพิธีค้ำไม้โพหลวง ณ วัดพระเชตุพน จากนั้นได้จัดขบวนแห่เครื่องราชสักการะจากวัดพระเชตุพน ไปยังลานพระปฐมบรมราชานุสาว ราชานุสรณ์รัชกาลที่หนึ่งที่สะพานพุทธยอดฟ้า เพื่อถวายเป็นพระราชสักการะ พร้อมกันนี้ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ การสาธิตภูมิปัญญาในการจัดเตรียม เครื่องประกอบพิธีพิธีกรรม การถ่ายภาพโดย ฉายานิติกร การจัดกิจกรรม ภาคมั่ว ขออภัยการจัดกิจกรรมกาดมั่ว หรือตลาดพื้นบ้าน ล้านนา การแสดงและจำหน่ายสินค้าโคกนาโคกหนองนา การจำหน่ายสินค้าหมู่บ้านศีลห้า และสินค้าสัมมาชีพ ขออนุโมทนาในความจงรักภักดีและน้ำใจไมตรีของทุกภาคส่วน ขอให้ความปรารถนาอันดีงามของทุกๆท่าน ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์จงสำเร็จเป็น เป็นผลสัมฤทธิ์ดังจิตประสงค์ทุกประการ ขออำนวยพร ต่อรัฐบาลสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีกรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม กรุงเทพมหานคร สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และภาคีเครือข่ายทุกส่วน พร้อม สื่อสารมวลชนที่ได้ร่วมกันสนับสนุนและจัดงานเฉลิม พระเกียรติในครั้งนี้ ให้จำเริญวัฒนาสถาพรยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้ทุกท่านมีความเจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขสวัสดี ภายใต้ร่มบารมี ธรรมแห่งสถาบันชาติ สถาบันพระพุทธศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดกาลเป็นนิจเทอญ
ก็ กราบนมัสการนะสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ท่านผู้แทนหน่วยงาน ท่านผู้แทนสื่อมวลชน ทุกท่านนะครับ ปีนี้นับว่าเป็นปีมหามงคล สมัยพิเศษยิ่ง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า วัน ในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นสมมงคล เท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งพระราชพิธีสมมงคลเป็นพระราชพิธีที่ถือปฏิบัติสืบกันมาช้านาน มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของไทย แสดงถึงวัฒนธรรมที่ดีงาม ของพระมหากษัตริย์ไทย ในการที่ทรงสร้างแบบอย่างความกตัญญูกตเวที แสดงความเคารพรำลึกถึงสมเด็จพระบรมราชบูรพการี ดังนั้นเพื่อเป็นการสืบสานโบราณราชประเพณีที่ถือปฏิบัติสืบกันมาช้านาน รัฐบาลและทุกภาคส่วน จึงพร้อมใจกันจัด แสดงถึงพลังแห่งความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และความสามัคคีของคนไทยทั้งประเทศ ดำเนินการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น สำหรับตราสัญลักษณ์ ที่ใช้จัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมพรรษาเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมศิลปากร ได้ ได้ดำเนินการออกแบบ ตามโทษครับ ได้ดำเนินการออกแบบตราสัญลักษณ์ จำนวนห้าแบบ ซึ่งรัฐบาลได้นำความกราบบังคมทูลขอพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัย และทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยเรื่องแบบตราสัญลักษณ์ที่หนึ่ง ดังปรากฏ ในที่นี้ ในการนี้ รัฐบาลขอความกรุณาร่วมมือจากทุกท่านช่วยกันประชาสัมพันธ์ นะขยายผลต่อไป ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ในนามของรัฐบาล เราได้มีการ ประชุมกันไปครั้งหนึ่งและก็มีมติว่าจะจัดงาน สมมงคลในครั้งนี้ ในหลายกิจกรรมด้วยกัน มีทั้งงานพระราชพิธี งานพิธีการ มีโครงการและกิจกรรมต่างๆตลอดเดือนมกราคม เพื่อให้สมพระเกียรติทุกประการ ผมขอกราบเรียนโดยสรุปดังต่อไปนี้ ในส่วนแรกคืองานพระราชพิธี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี กำหนดเสด็จพระราชดำเนินทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ทักษิณานุปทาน ในการพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ในพระบรมมหาราชวัง ส่วนที่สองคืองานพิธีการเฉลิมพระเกียรติโดยรัฐบาล ในวันอังคารที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งในและต่างประเทศประกอบด้วยสองพิธีได้แก่ หนึ่ง การจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ท้องสนามหลวง โดยมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธี สำหรับส่วนภูมิภาคได้จัดพิธีทั่วประเทศ ณ ศาลากลางจังหวัดหรือสถานที่ที่เหมาะสม และในต่างประเทศสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลพิจารณาการจัดพิธีตามความเหมาะสม สอง การจัดพิธีทางศาสนา มหามงคลถวายพระราชกุศล เวลา เก้านาฬิกาที่ท้องสนามหลวง โดยมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธี สำหรับส่วนภูมิภาคจัดพิธีทั่วประเทศณ ศาลากลางจังหวัดหรือสถานที่ที่เหมาะสม ส่วนกิจกรรมที่ กระทำในนามรัฐบาลเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติมีเจ็ดกิจกรรมด้วยกัน กิจกรรมที่หนึ่งคือการจัดพิธีสืบพระชะตาหลวง ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ซึ่งเป็นประเพณีมงคล ของชาวล้านนา ซึ่งสมเด็จพระมหาธีราจารย์ได้กรุณาให้ข้อมูลรายละเอียด ไว้ในช่วงที่ผ่านมาแล้ว สอง การจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ ในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ซึ่งเป็นการปลูกต้นไม้มงคลหายาก ที่มีความเกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และควรค่า แก่การอนุรักษ์ สาม การบูรณะปรับปรุงภูมิทัศน์และพระพราพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกแห่งพระบาทสมเด็จพระพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งตั้งอยู่บริเวณยอดเขาสแกกรัง จังหวัดอุทัยธานี และการบูรณะปฏิสังขรณ์พระพุทธรูป ปูชนียวัตถุ ปรับปรุงภูมิทัศน์ วัดวรเชษฐาราม และปราสาทนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สี่ การจัดการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ ชุดรามอยุธเยศเสวตฉัตร ในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ ลานพระปฐมบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ห้า การจัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก และเหรียญที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หก การจัดพิธีทางศาสนาและกิจกรรมถวายพระราชกุศล ณ ศาสนสถานอันเป็นพระบรมราชานุสรณ์หรือเกี่ยวเนื่องกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โดยจัดที่วัดในกรุงเทพมหานคร สิบห้า วัด และวัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งวัด เทวสถานโบสถ์พราหมณ์ เสาชิงช้า และศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร เจ็ด การจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายพระราชกุศล ที่วัดทุกวัดในประเทศ สำหรับวัดไทยในต่างประเทศให้พิจารณาการจัดพิธีตามที่เห็นสมควรตามความเหมาะสม นอกจากนี้มีการจัดทำหนังสือจดหมายเหตุและหนังสือที่ระลึกงานเฉลิมพระเกียรติ จำนวนหกเล่ม ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการ ทั้งนี้ทุกภาคส่วนสามารถมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมตลอดเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังต่อไปนี้ หนึ่ง จัดโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และจัดตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมเครื่องราชสักการะ รวมทั้งประดับผ้าระบายสี สีเหลืองร่วมกับผ้าระบายสีขาว ตามอาคารสถานที่ต่างๆ สอง จัดทำคำถวายพระพรชัยมงคล พร้อมทั้งเสนอภาพพระราชกรณียกิจ จัดการลงนามถวายพระพรชัยมงคล ณ สถานที่หรือทางเว็บไซต์ของหน่วยงานทั้งหลาย และ จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และและสาธารณกุศล สำหรับวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะมีพิธีกิจกรรมเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง กระผมขอเชิญชวนประชาชน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพิธีสำคัญทางประวัติศาสตร์ เพื่อแสดงออกถึงวัฒนธรรมไทยอันทรงคุณค่า ในการสวมเสื้อเหลืองหรือชุดไทยร่วมขบวนแห่ไม้ค้ำโพ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพิธีสืบพระชะตาหลวง ในเวลา สิบสองนาฬิกา เริ่มตั้งขบวนบริเวณสนามหลวง และในวันที่ สิบสี่ มกราคม ขอเชิญรับชมการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติเวลา สิบแปดนาฬิกา ณ ลานพระปฐมบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สำหรับประชาชนที่สนใจสามารถรับชมพิธี นะสืบพระชะตาหลวง การแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติผ่าน ทางช่อง เอ็น บี ที สอง เอส ดี และ Facebook Live รวมถึงสามารถติดตามข้อมูลประชาสัมพันธ์กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ได้ทางเว็บไซต์และ Facebook พระลานของกรมประชาสัมพันธ์ ในท้ายที่สุดนี้ในนามของรัฐบาล กระผมขอเชิญชวนประชาชนทุกท่าน ทุกภาคส่วน ร่วมกันเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แสดงความจงรักภักดี แสดงความสามัคคีของคนไทยทั้งประเทศ ตลอดจนเป็นการสืบสานรักษาและต่อยอดประเพณีอันดีงามของชาวไทย กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ
ลำดับต่อไปนะครับทางด้านเรื่องของการดูแล สถานที่จัดงานความปลอดภัยการจราจรต่างๆก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับซึ่งผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งท่านพันตำรวจเอกภาวัฒน์ วัดสุพัฒน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลพระราชวังซึ่งดูแลพื้นที่นี้โดยตรงอยู่แล้วจะได้เป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการแถลงรายละเอียดการอำนวยความสะดวกประชาชนที่เข้าร่วมงานการจัดรถรับส่งระหว่างสนามหลวงกับวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามข้อมูลการปิดเส้นทางการจราจรและช่วงเวลาที่ต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางรวมทั้งมาตรการรักษาความปลอดภัยตลอดการจัดงานขอเรียนเชิญครับ
ครับในนามตัวแทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติขออนุญาตเรียนให้ทราบว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยให้ความสำคัญกับการจัดงานในครั้งนี้เป็นอย่างมากนะครับและมีการระดม สรรพกำลังนะครับในทุกฝ่ายเพื่อดูแลความเรียบร้อยของงานเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจากการดูแลในเรื่องของบุคคลภายนอกหรือภายในที่มาร่วมงานนะครับแล้วก็ดูแลในเรื่องของกลุ่มมิจฉาชีพต่างๆที่จะเข้ามาในพื้นที่มีการหาข่าวมีการ ข้อมูลเป็นอย่างดีนะครับและเป็นเรื่องของการจราจรก็ขออนุญาตเรียนให้ทราบว่าในการเดินทางมาร่วมงานเนี่ยมีด้วยกันสามเส้นทางคือหนึ่งรถไฟฟ้ามหานครซึ่งสามารถลงได้ที่สถานีสนามชัยนะครับและเดินเข้ามาได้เลยสองคือรถสาธารณะนะครับซึ่งรถสาธารณะเนี่ยก็มี วนอยู่รอบวัดอยู่แล้วนะครับมีจัดที่จอดรับส่งอยู่ตลอดเวลานะครับในส่วนที่สามของประชาชนทั่วไป ที่จะมาร่วมงานสามารถนำรถไปจอดได้ที่ผ่ากลางสนามหลวงนะครับได้จัดเตรียมรถที่จอดรถไว้สี่ร้อยคันสวนนคราภิรมย์อีกสองร้อยคันนะครับถ้าไม่เพียงพอก็สามารถไปจอดตรง ที่ คลองฉลาดนะครับอีกสองร้อยคันได้นะครับซึ่งบริเวณจากสนามหลวงมาที่ วัดโพเนี่ยก็มีรถรับส่งอยู่ตลอดเวลานะครับครับผม ทางสำนักงานตำรวจมีความพร้อมในการดูแลงานนี้อย่างเต็มที่ครับนะครับ
ขอบคุณ